ฟังนกกันสักพักประวัติยักษ์นายบอ ฉันชื่อนายบอน้องแต่กูบอกแต่ไม่ค่อยกินเส้นกันมันชักเคลียร์กันเรื่องสมบัติทีนึงไง คอนส่วนต่อตังสิงคานแล้วนานนักหน้าเตียแกโกรธว่ากูบอกกลางล้างนักแรงต่อส่วนหนึ่งแกขอนชาติตั้งเมืองไอบอจ้ะ เตียบังคับไม่ผาเพียรเรียนวิชาพอเรียนจบลบมาแล้วรักษาควาย ควายแพ้กี่ตายโหงนั่นแหละนั่น ส่งมาเลเซียบ่ตัวหนึ่งเป็นพันพันเหรียญ มีวิชาปราดเปรื่องและเรื่องลาแลนเนื้อตาแคว้นเป็นดังๆนั่งวายกายเรื่องหยิกแลดไม่ปักผ้าไม้เอินไกลไม่รู้เลยค่ะแลดแต่หนังกองเทียมข้อเลยฮะ เตียลงทุนให้ตั้งความตามนโยบายคิดผสมแลนกายได้ช้ำชอง ถ้าพอแล่นแม่เฮียนั้นได้ลูกมาเป็นเค แต่ถ้าพอแล่นแม่แย่นั้นลูกมันต้องแล่นแทนพ่อเพราะพ่อมันก็แล่นอยู่แล้ว เคยไปพบแพ้ตายแล้วใครจะเหม็นไม่ชอบไรทั้งสิ้นแล้วชอบกินมองแพะมองแพะเทว่าแล้วมันร้อยวันนังควายแหงเลยนะฮะไม่เชื่อเราล่องเล่เลยค่ะ ส่วนเนื้อนั่งทางเพแล้วคนเทคลองเอาแต่ของปรารถนาขอบตาแพ้ขอบตาแพ้นั้นเป็นยาตัวหันแผนโบราณเป็นยาแก้ร้อนในโมหญิงที่ว่าน้ำเกียมบวยเลยนะฮะ แรกวันการไปงานนาคที่เมืองไส้ทุกอย่างตุ้มในแกงควายนึกว่าตายแล้วแหละนึกว่าจบเอวังกิมแล้วพอกลืนก็ไปชิ้นแรกพุ่งหลันหลักอูกอูกพอกลืนก็ไปชิ้นที่สองแต่ละเสียงดังอากกับพรุ่งพลังผ่อนโดดแต่ครัว โดดจากครัวมาปลิกให้อยู่ตายแสดีที่เด็กโยมแวมาพบไว้สงสัยเด็กนั้นมันจีโทกเหมือนกันตาเพราะมันโดดตามหลังมาติดติดติดพอบอลงหลังลงมันก็เหยียบพลาลงบนคนตายคนตายว่ะเล่นไปบอกทานทานเล่นไหนล่ะไหนล่ะมาพลากระเหล่าเสียงโชว์ทั้งหมดตักน้ำดังตีให้กูทีตักน้ำดังตีให้กูทีว่ะ ขานเหยียบกายแล้วเด็กโยมกอกไว้ยางปากแข็งพลางไอ้กิ๊บไม้ มาตายไส้ มันปรีเหลือก็ไปเอาปลือแล้วที่ต้องเอามาแบงให้หมูให้หมากินด้วยนี่ นั่นถ้าด่านแม่โปนู่แม่โปนี่แต่นั่นตายอยู่นอกวัดเนาะยี่ได้ที่คุณโยมไม่พามาหาอาตมาที่กุฏิลังยายเห็นเสาโทรทัศน์ยังผัดลมสองดอกล่ะนั่นด่านแม่โปนั่นแต่พอถึงด่านนายบอมังมันหาเถดอยโฮงไม่ได้เลยเยี่ยงเถมาดอยโฮงใส่วัดกูป่าหลังแบบกูนอนคว้างอยู่ทางเพดีแหละแต่ซ่อนเพื่อน พอหัวรุ่งพุงซอกแล้วกูไม่บอกใครคว้ากากพร้าวเขาปลกใหญ่ ซาข้าวที ไม่รู้กากพร้าวปีบข้าวหมูใครตั้งอยู่หัวนอกชานครัวกูจ้วงกินจะปลก แล้วเป็นแรงสักทีพอแคนทดถึงเมือง มุงลบเมืองแลทางลัดตัดตรงพางพอควาสร้างเลี้ยวไปพบแล้วซบไอ้มีเห็นตังดำอยู่ริมนุนสว่าพอหยิบออกกันแหละ เลี้ยวซ้ายขวาเสีย คนไม่มีเลยรวบตีนไอ้มีเวียงขึ้นบา ชาตินักหึดมันก่อนสาวัดเลยสงสัยพันหนังกลับตายเห็นหนังยอนมันนังเรน ถึงเมืองปั๊บบอกน้ำร้อนแล้วตอมก่อนสาวตอนค้นคลุกกับพี่เท้าข้าวราซาเชียดว่าขาวมันลูกสาวจีนเมืองแน่ ไม่ทุ่มไรแกเปรียบแล้วซ้ำเสียบไว้ยกตั้งเรียงบนปลาซาว่างใจชาติมันย่อยชี้ชี้หอมชุยชุยนึกว่าวันเย็นต้องได้ช้ากันแน่ พอตกเย็นเห็นเจ้าอิ่มแล้วมายิ้มแต่ทำแลแลเขียบเขียบว่าไปเสียบใหญ่มาทำถามทำไรบอกว่ายางหมาถามว่าน่าเจ้ากินไม้มา <laughs> ทุยกูไม่รอดกินยากับพ่อแต่หมา บ่หันหลังไปรุ่นควายเดินทางนั้นเสียงนั่งกรากว่าหันมาแล่ไปโอเคโอเคไปแล้วเทียบหนึ่งเชียดอกบุตรทอพระพลัดน้ำจริงๆเพียบนี่กับหน้าเจ้าอิ่ม ต่อให้ด่าตามหลังแลแกไม่ฟังใครมุ่งไปซ้ำนักกายปลายโนดเอ็นฉันชื่อยักษ์นายบอพี่น้องเอ้ย